ก็เห็นข่าวแล้วค่ะแต่มันก็สักพักหนึ่งแล้วเนาะสำหรับเฟิร์นเฟิร์นคิดว่าไม่น่าเป็นเฟิร์นอะเรื่องหนึ่งเป็นจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็นของอีกเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยมันคือแย่งคิวกันไม่ได้อยู่แล้วอะแม่น่ารักกับพวกเราอะมันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นเพื่อนที่หวังดีกันหวังดีกับครอบครัวเขาหวังดีกับครอบครัวเราด้วยนายเป็นคนดีมากๆค่ะมากๆมากๆแต่กับเฟิร์นก็คือเป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็เป็นเพื่อนที่รักกันแบบมันแค่หวังดีต่อกันอยู่เสมออะค่ะ รู้สึกว่ามันก็ไม่ไม่น่าใช่นะไม่ไม่น่าสำหรับเฟิร์นเฟิร์นคิดว่าไม่น่าเป็นเฟิร์นอ่ะจริงๆต้องบอกว่าชาวเน็ตเก่งมากๆมากๆเพราะว่าอย่างที่เฟิร์นไปอ่านแล้วเฟิร์นก็เอ๊ะยังไงมันมีคอมเมนต์ด้วยขออนุญาต inform ตรงนี้เหมือนกันว่าคืออย่างอย่างข้อมูลเรื่องการถามว่าคนในวงการจะรู้ว่าการออกกองมันไปเทคิวให้อีกกองไม่ได้เพราะมันเป็นคิวเรื่องหนึ่งเป็นจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เป็นของอีกเรื่องนึงอะไรเงี้ยมันคือแย่งคิวกันไม่ได้อยู่แล้วอ่ะมันว่ามันเข้าใจอ่ะมันก็คือแบบข่าวทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนักแสดงดาราทุกคนโดนอยู่แล้วไม่ตกใจนะคะเฟิร์นรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติเฟิร์นเข้าใจมากๆแล้วก็ใครที่ทำงานกับเฟิร์นอะไรเงี้ยเขาจะรู้หมดรู้จักเราหมดเพราะเราก็ออกกองเป็นกิจวัตรอยู่แล้วอะค่ะเฟิร์นปกติมากๆก็ยังออกกองเหมือนเดิมไม่กระทบเลยค่ะยังออกกองเจ็ดวันเท่าเดิม
อืม แต่ล่าสุดวันเกิดคุณแม่หมู
อ่าใช่ ก็วันเกิดแม่หมูหนูเสร็จโฆษณาเร็วค่ะแล้วก็เอ่อเตรียมกับไอ้นายไว้แล้วก็มีพี่แอลสไตลิสต์อะไรเงี้ยคุณคนน้องนายน้องนายไว้ค่ะว่าเดี๋ยวจะไปแอบมันก็เอาพวกหนูสองคนกับผู้จัดการไปแอบไว้ในห้องรองเท้า
คุณนายค่ะคุณนาย เอ
ด้วยความรักยิ่งโอ้อยู่สักพักเลยค่ะกว่าจะได้
อ
birthday แม่ค่ะ
เออมันมันมีกลิ่นอะไรโชยมาไหมช่วงนั้น
ก็สงสัยเดินออกไปว่าเออบางคู่ไม่ได้ซักแล้วเก็บใช่ไหมบางอาจจะรีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออวันนั้นคือตั้งใจคือนายเขาเป็นคนชวนเราว่าเอออยากให้มาช่วยเซอร์ไพรส์แม่
ใช่ก็ถามถามกันอยู่แล้วว่าแม่ชอบกินเค้กอะไรตอนแรกกะว่าถ้าไปไม่ทันอาจจะส่งเค้กไปให้แม่
อ๋อฮะทำเองไหมคะเค้กนี้
ไม่ทำแล้วค่ะพลาดมาหลายอันแล้วค่ะ
เนาะเสร็จแล้วเนาะ
อืม
เออแล้วอย่างความสัมพันธ์มันแบบหลายคนลุ้นว่าพอเห็นแบบเอ๊ะใบเฟิร์นไป birthday แม่หมูอะไรเงี้ยแบบเอ้ยมันพัฒนาไปหรือเปล่าหรือว่ามันแบบมีอะไรแบบคืบหน้าไหม
อืม เฟิร์นกับจริงๆบอกว่าแม่เป็นเหมือนแบบแม่ของหนูกับผู้จัดการด้วยแม่น่ารักแม่ support พวกหนูหลายๆเรื่องมากๆเรื่องงานเรื่องอะไรแล้วก็คือแม่น่ารักกับพวกเราอ่ะมันก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นเพื่อนที่หวังดีกันหวังดีกับครอบครัวเขาหวังดีกับครอบครัวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนายเป็นคนดีมากๆค่ะมากๆมากๆแต่กับเฟิร์นก็คือเป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็เป็นเพื่อนที่รักกันแบบมันแค่หวังดีต่อกันอยู่เสมออะค่ะจริงๆเข้าใจที่คนจิ้นด้วยนะคะเรื่องผลงานเรื่องอะไรแล้วละครเราเดี๋ยวจะมีต่อยอดด้วยแต่ว่าก็ก็เข้าใจแล้วก็เข้าใจความสัมพันธ์ความรักในรูปแบบที่พวกเรามีให้กันด้วยอะค่ะเราเป็นเพื่อนกันอ่ะ
ไม่แค่นี้เหรอ friend zone
เพื่อนไม่แค่นะเพื่อนเป็นเรื่องยิ่งใหญ่
เออ
เคยเคยคุยแอบคุยกัน
forever เหรอ
เคยแอบคุยกับนายบ้างไหมนายแบบว่ารู้สึกอะไรกับเราบ้างไหมอะไรประมาณ
เรา
อุ้ยเราก็มั่นใจเหมือนกันเนอะเราเราไปพูดจาขนาดนั้น <laughs> ไม่แต่เรารู้เราก็จะแซวกันตลอดว่าเนี่ยเขาจิ้นนะเนี่ยก็มีอะไรก็ชวนกันทำคอนเทนต์ฮาโลวีนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ก็เป็นเพื่อนกันนะคะตอนนี้ติดตรงที่ไม่มีหนุ่มๆเข้ามาคุยกับเราอย่างเดียว
อ่า
ยังไม่เปิดใจหรือเปล่า
เปิดมากเลยนะคะกล้องไหนดีคะ
อ้าว
เออแต่ก็ยังไม่มีเข้ามา
ไม่มีค่ะ
เพราะฉะนั้นเคลียร์ตรงนี้เลยว่าหนุ่มๆก็สามารถเข้ามาจีบเราได้
ก็ก็ได้ค่ะเออเราอืมไม่กดดันค่ะดีใจดีใจมากกว่าเพราะว่ามันก็เป็นความหวังดีที่แบบต่างคนต่างหวังดีต่อกันมันไม่ได้มีใครจะมาแบบ มีผลประโยชน์หรือว่าอะไรกันเนาะแล้วที่ทุกคนชอบมันก็เป็นเรื่องราวที่เราสองคนแบบก็เล่นละครกันมาฝ่าฟันอะไรกันมาก็ดีใจค่ะดีใจทั้งคู่เลยทั้งหนูทั้งเขา
อ่า
กับพี่มาร์ทก็ก็เคมีได้อยู่เหมือนกันใช่ไหม
ไอ้มาร์ทอะนะ
เออ
มาร์ทนี่ก็เพื่อนค่ะเพื่อนมากๆเพื่อนมาหลายปีมากๆแล้ว <laughs> มันตลกอ่ะอ่ะเออมันเป็นคนแบบสนิทกับเพื่อนผู้ชายแบบเป็นแต่มันเป็นเพื่อนจริงๆมันไม่เคยแบบข้ามเส้นหรือว่ามีอะไรแบบนั้นเลยอะค่ะ
แต่เหมือนกับมาเราจะแกล้งเราจะหยอกกันได้มากกว่าแบบปกติอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่รู้ทำไมอ่ะมันชอบเล่นเล่นแล้วก็ไปกันใหญ่ค่ะ
เอออยู่กับเพื่อนผู้ชายคนไหนเราก็เป็นข่าวไปหมด
ใช่ค่ะสงสารเขานะคะ
ต่อสิต่อ
<laughs> อ่ะทำคำถามมาคะ
เออคำถามนี่คำถาม
ก็ค่ะ
เออ
ไปเปิดไปเปิด
มาเป็นข่าวไปหมดค่ะ
<laughs>